สวัสดีครับพบกับ ผมนะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ มาดูนะครับส่งงานโคกหนองนาโมเดลนะครับ สิบแปดไร่นะครับผมตอนนี้ก็ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการเก็บหลังคันนะครับคันล้อมเรียบร้อยสวยงามนะครับเนาะแล้วก็ใช้ไมคโครเดินย่ำนะครับเพื่อให้ดินมันแน่นนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆเลยครับ นี่เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามครับก็เจ้าของที่ ก็จะปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับมาดูหลุมขนมครกนะครับโอ้โหน้ำใสมากครับนี่ ไฮไลท์เลยครับ นะครับนะคลองไส้ไก่สวยงามนะครับผมคลองไส้ไก่ตัวนี้กว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับลึกอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับผม ทุ่งนาตรงกลางนะครับ ผมพาเดินดูรอบๆครับผม นี่ส่งงานเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ต่อไปนะครับเราก็จะไปกันที่ วังน้ำเขียวนะครับห้าสิบไร่นะครับผม การเก็บขอบรีดอย่างสวยงามนะครับหน้าดินก็เก็บ ปรับแต่งเรียบร้อยครับผม ทีมงานก็เตรียมตัวที่จะย้ายรถกันแล้วครับ ผมพาเดินดู หลุมขนมครกนะครับมีสองหลุมครับน้ำเต็มบ่อสวยงามนะครับผม มีบ่อที่สองโหน้ำเขียวสวยงามมากครับอันนี้เป็นงามเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับน้ำซับเลยนะครับนะธนาคารน้ำที่เราขุดเจอน้ำนะครับ สวยงามครับก็ ส่งงานเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตภาพมุมสูงให้ได้ชมกันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับกับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ลงในช่อง YouTube ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับก็ฝากติดตามกันเลยนะครับท่านใดสนใจก็ สอบถามกันที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก ห้า สี่ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ